สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดติดตามรับฟังรับชมคลิป สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและต่างจังหวัด สมาชิกเพื่อนบ้านของเราสปป.ลาวทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกที่สนับสนุนช่องนะคะ แล้วก็สมาชิกที่จองคิวทักลิกทักไลน์ดูดวงชะตาส่วนตัวด้วยนะคะที่เราคลิปนี้เราจะมาดูกันสิว่า ความเป็นคุณ ที่โดดเด่นกว่าศัตรูในสายตาของผู้คนรอบข้างนะคะ ซึ่งเราจะหมายถึงศัตรูที่เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนะที่อาจจะมีการคิดอยากจะแข่งขันหรือว่าอยากจะโดดเด่นเหมือนกันกับคุณ หรือว่าอยากจะเด่นกว่าคุณก็ได้ ซึ่งสายตาของผู้คนที่เขารู้จักกับคุณทั้งสองคนเนี่ยเขามองว่า คุณและศัตรูของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความโดดเด่นของคุณนะคะ ที่มีมากกว่า ศัตรูของคุณในสายตาของเพื่อนร่วมงานจะเป็นเรื่องอะไร นึกถึงใบหน้าของศัตรูนะคะ Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดิน พฤษภมังกร วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ พลูโตธาตุลม มิถุนตุลกุม มาราศีเมษราศีพิจิก Water ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และศัตรูของคุณถ้าคุณรู้นะคะ มี 15 16 13 22 8 17 21 แล้วก็ 24 นะคะ เรามาดูกันว่าความโดดเด่น นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของความดี ความน่ารัก นะคะของคุณที่มีมากกว่าศัตรูก็ได้ เรามาดูกัน ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร และตัวตนของศัตรูของคุณเป็นอย่างไร ขอดูที่ตัวตนของคุณพลังงานของคุณก่อนนะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนอย่างไร ลักษณะนิสัยใจคอนะคะ The Justice นะคะ เราก็เป็นนักกฎหมายนะคะ เราเป็นคนซื่อสัตย์ เราเป็นคนที่มีความยุติธรรม เที่ยงตรง ยอมหัก ไม่ยอมงอนะคะ เป็นคนที่ต้องมีเหตุผล มีความยุติธรรมในการตัดสินใจ เป็นผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อ แล้วก็แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น The Temperance นะคะ เป็นคนที่เข้าใจนะคะ balance หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับปรับเปลี่ยนนะคะ ตัวเอง หรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมคำพูดการกระทำบางสิ่งบางอย่าง ให้มันทันยุคทันสมัยนะคะ คือไม่ใช่ว่าที่แบบเฮ้ยเราจะต้องถูก เปลี่ยนสถานที่ทำงาน หรือว่าเปลี่ยนให้ไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านั้นเหล่านี้ แล้วเราจะต่อต้านไม่ใช่ เราเป็นคนที่ตามน้ำ เราเป็นคนที่เรียกว่าต้องปรับตัวปรับนิสัย นะคะ พฤติกรรมการกระทำคำพูด นะให้เข้ากับสังคมเพื่อนที่ทำงานนะคะ แล้วก็รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แต่นะคะตัวของคุณคือเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ที่นะคะอาจจะเจอปัญหาก็ได้ เจอเพื่อนที่แบบเหมือนตัวของคุณเนี่ยก็พยายามทำดีหรือว่าพูดดีด้วยแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมที่จะนะพูดดีหรือว่าทำดีกับคุณนะก็ยังจะเมินเฉยหรือว่าก็ยังจะเข้าใจผิดคุณ หรือว่าก็ยังจะไม่ชอบคุณอยู่ดีนะคะ ฉะนั้นคนคนนั้นก็ ปล่อยเขาไปนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจหรือว่าไม่ต้องไปพยายามที่จะให้เขานะคะ เห็นถึงความดีของเราอะไรขนาดนั้นนะคะ คือทำได้ เท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจกับพฤติกรรมคำพูดนะของคนที่คิดไม่ดี ส่วนใหญ่นะคะ นิสัยของคุณเนี่ยพลังงานคุณคือ ก็เป็นคนที่เข้าหาคนอื่นนะคะ แล้วก็ปรับตัวนะ มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น มีการที่แบบเหมือนพยายามที่จะทำตัวเองให้ดีนะคะ อยู่ในสายตาคนอื่นนะคะ แล้วก็แคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วย ไม่ว่าเป็นจะเป็นการกระทำคำพูดนะคะ แต่ก็บางทีก็รับรู้เรื่องราวเหตุการณ์อะไรที่มันเหมือนกับว่า รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง คุณก็นิ่งเฉยซะนะคะ ไม่ใส่ใจหรือว่าไม่สนใจ นะ ส่วนใหญ่นะจะเป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนเข้าใจอ่ะ ประมาณที่แบบให้อภัยนะคะ เห็นอกเห็นใจ อะไร อภัยได้ก็อภัย อภัย แล้วก็อะไรที่แบบมันเมินเฉยได้หรือว่าก็ปล่อยไปอะไรเงี้ยนะ รู้สึกว่าไม่ร้ายแรงนะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของศัตรูเป็นคนยังไง นิสัยของศัตรูพลังงานของศัตรูนะคะ หรือว่าคนที่เขาแบบ คิด อยากจะแข่งขันกับคุณหรือว่าชิงดีชิงเด่นอะไรกับคุณเนี่ยนะคะศัตรูของคุณก็ มันก็จะมาในรูปแบบของที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน บุคคลรอบข้างนะคะ คนใกล้ตัวเนี่ยแหละ พลังงานของศัตรูเป็นคนอย่างไร 6ถ้วย ลักษณะนะคะของพลังงานศัตรูของคุณนะเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าเลยเนาะ <laughs> คู่อริเก่าในอดีตชาติหรือเปล่านะคะ แต่บางคนบอกว่าหนูก็เจอเขาชาตินี้แหละค่ะ ชาติที่แล้วก็จำไม่ได้หรอกว่าเขาอะเกิดเป็นอะไร <laughs> นะคะ เป็นงูเห่ากับพังพรหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่ศัตรูเนี่ย มีในเรื่องของอคติหรือว่าความคิดนะ ก็คือการที่ตัวของเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าคุณ แล้วคุณนะไม่ค่อยที่จะเชื่อฟัง ไม่ค่อยที่จะให้ความเคารพเขาก็ได้ เขาถือในเรื่องของการที่แบบเฮ้ยเป็นเด็กอะนะคะ ก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ก่อนสิ ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตัวนะ ต้องเหมือนกับว่าเรียกว่ามีสัมมาคารวะสินะคะ คือพลังงานคนคนนี้คือจะไม่เข้าหาคนอื่นนะ จะเป็นคนที่แบบนั่งนิ่งๆ นั่งเฉยๆนะ อย่างเช่นคุณเป็นน้องใหม่เข้าไปทำงานใหม่ นะคุณอาจจะแนะนำตัวแต่คนนี้อาจจะหันหน้าไปทางอื่นหรือว่าเมินเฉยหรือว่านิ่งใส่คุณแต่พอทำกิจกรรมการงานร่วมกันแล้วคนคนนี้ก็อยากจะให้คุณเข้าหา นะคะอยากจะให้คุณถามอ่ะคือแบบถามอะไรก็ได้เธออยากรู้อะไรเธอถามมาเธอถามฉันก่อนสิฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไรกับเธอไงเธอเข้าหาฉันก่อนอารมณ์นี้นะแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนมีการ สร้างกำแพงสร้างขอบเขตของตัวเองหน้าบึ้งนะจริงจังขึงขังแต่จริงแล้วอ่ะอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ได้นะแต่เขารู้แหละนะคะคือเขาก็ทำงานก่อนคุณอ่ะเขาก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานฉะนั้นสิ่งที่คุณไม่รู้นะคุณก็ต้องเข้าหาเขาแล้วก็ถามเขา นะคะแล้วก็ถ้าแบบเขามีอารมณ์พฤติกรรมที่ไม่น่ารักกับคุณคุณไปถามคนอื่นก็ได้ นะคะเนี่ยแหละคือเขาจะมีความที่แบบอยากจะให้คุณเคารพเขานอบน้อมเขา นะคะแล้วก็เข้าหาเขาเขาจะมีความนิ่งเขาจะมีความเมินเฉยกับคุณเขาจะมีการที่แบบชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองดูไม่สนิทกับใครดูหยิ่งดูแบบดูเก่งดูเก่งทุกอย่างรู้เรื่องทุกอย่างนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรู้จริงหรือว่ารู้ไม่จริงแต่เขาจะเหมือนมีความเก๊ก นะคะแต่จริงแล้วเขาก็อาจจะอ่อนโยนจิตใจดีมีเมตตา นะกับคุณก็ได้ถ้าหากรู้จักเข้าหาเขานะจุดอ่อนของเขาก็คือเหมือนเป็นประมาณที่แบบ เหมือนอยากจะให้คนอื่นนะคะชื่นชมสรรเสริญยกย่องนะคะแล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบภูมิใจกับความเป็นคนที่เป็นพนักงานเก่า <laughs> นะคะเป็นคนที่ทำงานอายุเก่าแก่อะไรเงี้ยน่าเคารพน่าเกรงใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาทำตัวไม่น่าเคารพไม่น่าเกรงใจคุณก็นะคะไปถามคนอื่นได้เลยนะนี่คือพลังงานของคนที่แบบเป็นศัตรูของคุณอ่ะคือจะมีความนิ่งจะมีความเฉยจะมีความคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยเก่งกว่าคุณเหนือกว่าคุณฉลาดกว่าคุณหรือว่าทำงานก่อนคุณอายุมากกว่าคุณนะคะฉะนั้นคุณต้องรู้จักการเข้าหาศัตรูคนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าคุณเป็นผู้น้อยนะคะหรือว่าอายุน้อยกว่าศัตรูของคุณ ผู้คนรอบๆข้างเขามองว่าคุณเนี่ย มีความเหนือกว่านะมีความโดดเด่นกว่าศัตรูเรื่องอะไรดีเรื่องอะไร เก่งกว่าเรื่องอะไรนะคะ สิ่งที่ผู้คนมองว่าคุณเหนือกว่าเด่นกว่าดีกว่าศัตรูของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่งนะคะที่คุณเหนือกว่าเก่งกว่าศัตรูของคุณ เพื่อนๆสังคมนะคะก็มองว่าคุณเนี่ยมีอนาคตที่ยาวไกลนะ คุณไม่ควรที่จะ ทำงานนะอยู่ที่นี่ตลอดไปคือแบบต้องหางานใหม่ที่มันทำให้ตัวของคุณเนี่ย สามารถที่จะแสดงออกถึงความรู้ความสามารถนะคะคือที่ทำงานนี้หรือว่าสถานที่เนี้ย มันเหมือนกับว่ามันมีความวุ่นวายภายในเดี๋ยวอยู่ต่อไปอีกอะจะรู้นะประมาณนี้สังคมเพื่อนๆนะคนที่แบบเขาอยู่เก่าอะนะคะเขาอยู่นานแล้ว นะคะคือเขาไปไหนไม่ได้แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะบอกเรื่องนี้กับคุณถ้าคุณอายุน้อยเนี่ย คุณหรือว่าคุณเก่งหรือว่าคุณมีความรู้ความสามารถมากกว่านี้สามารถที่จะไปมองหาอาชีพการงานที่มันทำให้ตัวของคุณสบายใจได้นะอายุน้อยไปหางานใหม่ได้นะแล้วคือพวกเขาหรือว่าศัตรูของคุณเนี่ยแก่แล้วไปไหนไม่ได้แล้วแล้วก็มีความที่เหมือนกับ วุ่นวายอะนะคะสับสนแล้วก็มีพลังงานลบพลังงาน toxic คือเขาเล่นสงครามประสาทกันเยอะอะนะคะถ้าคุณทนไหวคุณก็ทนแต่ถ้าคุณทนไม่ไหวคุณก็ไปเถอะนะเพราะว่าถ้าแบบจะมัวแบบทำงานอยู่กับคนที่แบบมีความ เล่นนะ สงครามประสาทกันเนี่ยนะกลัวว่าจิตใจของคุณจะแบบบอบช้ำ และนะเพื่อนๆสังคมบอกว่าคุณควรที่จะได้รับการปกป้องนะคะได้รับการดูแลการใส่ใจที่ดีมากกว่านี้นะคะหรือว่าเรียนรู้หรือว่ามีประสบการณ์อะไรมากกว่านี้นะให้ที่เนี่ยนะคะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับคุณแต่คุณไม่จำเป็นที่ต้องเก็บนะพฤติกรรมคำพูดการกระทำของใครบางคนใส่ใจนะ เมินเฉยไปซะหรือว่าไม่ต้องไปสนใจเลยถ้าแบบ จะทำงานอยู่ที่นี่ต่อไปนะคะถือว่าคนคนนี้นะคะเป็นบทเรียนให้ชีวิตกับคุณนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บเรื่องราวเก็บพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของเขา นะคะจดจำเนาะเดี๋ยวจะแบบ จิตใจหม่นหมองมากกว่านะคะคือก็เป็นห่วงในเรื่องของจิตใจความรู้สึกของคุณ และเพื่อนๆสังคมบุคคลรอบข้างเขามองว่าคุณเนี่ย น่าที่จะเป็นคนฉลาด รอบรู้เรียนรู้เทคโนโลยีโซเชียลหรือว่าถ้าแบบ ไปเรียนไปศึกษา หาความรู้นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของภาษา ต่างประเทศหรือว่าไปทำงานต่างประเทศก็น่าจะได้นะ ถ้าแบบอยู่ในสังคมที่มีรายได้น้อยแค่เนี้ย มันก็เหมือนกับว่าพอใช้พอกินพอใช้อ่ะแต่มันไม่สามารถที่จะสร้างความร่ำรวยได้นะคะที่เขาอยู่กันได้ทุกวันเนี้ยเพราะว่าเขาไม่รู้จะไปไหนแล้วเขาไปไหนไม่ได้แล้วไง นะคะก็เลยมองว่าคุณอายุยังน้อยเนี่ยไปศึกษานะคะหรือว่าไปถาม คนที่เขาแบบสามารถที่จะไปทำธุรกิจการงานต่างประเทศนะแล้วก็มีรายได้เยอะๆเข้ามานะคะนี่คือสิ่งที่ ผู้คนนะคะที่เขารู้จักกับคุณเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีอะไรที่ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าศัตรูของคุณอีกหรือว่ามากกว่าพวกเขาอีก และ ผู้คนสังคมรอบข้างก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะทำให้ผู้คนรัก แล้วก็ชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณ คุณเก่งอะนะ คุณสามารถประสบความสำเร็จด้วยนะการที่ใช้ไหวพริบปฏิภาณคำพูด การกระทำของคุณนะ ความเก่งความฉลาดของคุณนะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณ สามารถที่ทำให้นะเพื่อนๆแล้วก็สังคมเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูคุณได้ หรือว่ามีคนที่แบบให้การสนับสนุนคุณได้นะคะ แต่ศัตรูของคุณเนี่ยคือไม่มีใครชอบนะจะบอกให้ แต่เขาก็ทำเหมือนกับว่าชีวิตเขามีความสุขได้นะคะ คือเพื่อนๆสังคมอยากจะบอกว่าเอ้ยศัตรูของคุณเนี่ยคือ เขาแก่วิชาแล้วนะ คือเขาไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์คนอื่นอ่ะ คือเขาอยู่ได้ไง เขาอยู่ในสังคมที่ถูกเกลียด เขาอยู่ในสังคมที่เพื่อนๆไม่ได้ชื่นชอบชื่นชมเขาสามารถจะปั้นหน้านะคะ ปั้นสีหน้าหรือว่าสวมหน้ากากพูดคุยอย่างสนุกสนานกับคนที่แบบเกลียดเขาได้ โดยที่เขาไม่รู้สึกอะไรเลย คุณน่ะแสดงละครได้เหมือนศัตรูคุณได้หรือเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆสังคมนะคะ อยากจะบอกกับคุณนะว่าถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็คือแบบ เล่นสงครามประสาทนะคะ <laughs> ที่นี่ไม่ได้หรอก คุณต้องไปนะคะ เห็นไหมนะ คุณจะเหมือนกับว่า เพื่อนๆแล้วก็สังคมรอบข้างก็มองว่าคุณเนี่ย ไม่ไหวหรอกกับการที่จะเหมือนกับแสดงออกถึงการที่ จะ เรียกว่าเอาเผ็ดหรือว่าแก้คืนนะคะ หรือว่าเหมือนกับจะต่อสู้กับศัตรูของคุณเนี่ยไม่ได้นะ ไม่มีทางเอาชนะได้ จิตใจของคุณบอบบาง จิตใจของคุณใสซื่อบริสุทธิ์จนเกินไปนะคะ <laughs> ศัตรูของคุณเป็นอะไรเนี่ย เป็น Dark Devil เหรอนะคะ คือคุณไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าแสดงหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ศัตรูของคุณสำนึกผิดนะในความผิดชอบชั่วดีได้ หรือว่าความดีของคุณก็ไม่สามารถที่จะทำให้ รักษาความเป็นคุณได้ในสถานที่นี้นะ คือต่างคนก็ต่างเอาตัวรอด ถึงเวลาแล้วนะ ถึงเวลาที่เจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทุกคนจะไม่เข้าข้าง หรือว่าไม่สนับสนุน หรือว่านะไม่ทำตัวเหมือนกับ ไม่เข้าข้างคุณ เพราะว่าคุณมาทีหลังอะไรเงี้ย เขาก็จะเลือกที่จะ เหมือนกับต่างคนต่างอยู่นะคะ หรือว่าใครที่ดูเหมือนจะชนะ เขาถึงจะไปสนับสนุนคนนั้น นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆ แล้วก็สังคมอยากจะบอกคุณว่าคือ ศัตรูของคุณเนี่ยคือเขาไม่จำเป็นนะที่จะต้องแบบมีคนสนับสนุนเขา นะ แล้วเขาสามารถที่จะเหมือนกับว่าเดินหลับตา <laughs> เดินไปไหนมาไหนได้ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาชื่นชอบเขาอะนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีที่ไปแล้วไง แต่ส่วนคุณเนี่ยถ้าแบบยังแคร์ความรู้สึกของคนอื่นนะคะ ยังรู้สึกแบบ แคร์ในเรื่องของการที่แบบต้องทำดีอะนะ ต้องเชื่อมั่นในความดี แล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมาขนาดเนี้ย คุณจะรู้สึกไม่ชอบศัตรูของคุณ แล้วคุณจะอยู่ไม่ได้นะคะ พลังงานของคุณดูใสซื่อเนาะ ดูแบบว่าแข่งขันกับศัตรูไม่ได้เลย Dark Devil นะคะ และ เพื่อนๆสังคมรอบข้างบอกว่า คุณน่ะนะคะสามารถที่จะ ไปทำธุรกิจการงานหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าแสดงออกถึง ความสุขนะคะความเป็นอิสระได้นะหรือว่าไปทำอาชีพการงานที่มันเหมือนกับว่า โดยที่ไม่ต้องอยู่ในกรอบอยู่ในกฎเกณฑ์นะคะไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้อายุยังน้อยนะไปทำงานที่ไหนก็ได้นะไปเลือกทำที่ไหนก็ได้นะแต่ศัตรูของคุณคือ เขาอ่ะจะยากดีมีจนเขาจะได้เงินเดือนน้อยหรือว่าไม่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเขาก็อยู่ได้นะเพราะว่าเขาอยู่มาตั้งนานแล้วนะเขาอดทนอยู่เหมือนเขาไม่คิดจะไปไหนเหมือนเขาไม่คิดจะเริ่มต้นใหม่หรือว่าไม่ทำอะไรอยู่จนหมดวาระวัยเกษียณของเขาเขาจะจนแค่ไหนเขาก็ไม่แคร์ว่าคนอื่นจะมองเขายังไงแต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่แบบแคร์คำพูดแคร์ความรู้สึกของคนอื่น นะคะกลัวคนอื่นดูถูกเนี่ย คุณก็อยู่ที่นี่ไม่ได้นะคะประมาณนี้เลยและ คุณนะคะจะต้องเปลี่ยนแปลง ในการที่ไปพยายามที่จะทำดีพูดดีกับศัตรูของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะพูดดีทำดีกับศัตรูของคุณหรือว่านะคะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกพอใจ แต่ท้ายที่สุดแล้วความดีของคุณอ่ะมันไม่ได้ลงไปใน เรียกว่ากระดูกดำของศัตรูของคุณหรอกเห็นไหมเขาคว่ำถ้วยเลย เมื่อไหร่ที่เขากับคุณเป็นศัตรูกันน่ะความดีของคุณก็ไม่ได้ปรากฏอยู่ในสายตาของเขาแล้วเพราะว่าเขาเป็นคนที่รักความสุขเห็นแก่ตัวเห็นแก่การที่แบบได้รับของขวัญหรือว่านะคะมีความเห็นแก่ตัวมากๆเก้าถ้วยเนี่ย เห็นแก่ความสุขของตัวเองนะคะไม่สนใจความทุกข์ของคนอื่นหรอกฉะนั้นจะทำดีกับใครเนี่ยก็คืออย่าไปหวังอย่าไปคาดหวังถึงการที่เขาจะมาคิดดีทำดีกับคุณนะคะท้ายที่สุดแล้ว เขากับคุณ เขาก็มองว่าคุณเป็นศัตรูอยู่ดีเมื่อนะคุณกับเขานะมีเหตุปัจจัยที่จะต้องทะเลาะกัน นะฉะนั้นสิ่งที่ตัวของคุณมีก็คือ ความสำเร็จหรือว่าเป้าหมายในชีวิตหรือว่าโอกาสดีๆที่รอคุณอยู่คุณอย่ามาเสียเวลานะคะกับคนที่เขาแบบ เป็นเดวิลอ่ะเป็นปีศาจมาตั้งแต่ชาติกำเนิดของเขาแล้วอย่างเช่นนะเกิดมาเป็น คนผิวดำอย่างเงี้ยนะคะ ชาติพันธุ์ตระกูลเขาผิวดำอยู่แล้วคุณจะไปเปลี่ยนให้เขาเป็นผิวขาวนะเหมือนไมเคิลแจ็คสันเขาเคยเป็นคนผิวดำมาก่อน แม้จะฉีดให้ขาวนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วการฉีดให้ขาวมาตลอดอ่ะมันก็เลยทำให้ร่างกายของเขาอ่อนแอเห็นไหมนะคะมันไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ กำพืชหรือว่าสอดอนะคะให้ ให้เขาเปลี่ยนเป็นคนดีได้อะความดีของคุณ ควรค่าที่จะได้รับโอกาสดีๆได้รับสิ่งดีๆแล้วคุณไม่ควรที่จะไปเอาตัวเองอะไปเสียเวลาเอา9เหรียญไปแลกเหรียญเดียวไม่ได้นะคะคุณต้องเอา9เหรียญของคุณไปลงทุน กับสิ่งที่มันจะก่อนะมันงอกขึ้นมาเยอะแยะมากมาย1เหรียญไปลงทุนนะคะแม้มันจะเป็นโอกาสดีๆแต่มันก็อาจจะได้กลับคืนมาแค่อีก1เหรียญแต่คุณมีตั้ง9เหรียญคุณมีโอกาสที่จะไปลงทุนชีวิตของคุณกับสถานที่ทำงานที่อื่นๆได้นะคะนำความรู้ความสามารถไปแลกเปลี่ยนนะคะในเรื่องของการเงินได้อีกหลายที่เลยโอกาสตั้ง9ครั้งแต่อันนี้แค่ครั้งเดียวฉะนั้นอย่ามาเสียเวลานะคะ เพราะว่าเขาเพื่อนๆสังคมเนี่ยมองว่าคุณนะมีโอกาสมากกว่าศัตรูของคุณอายุน้อยแล้วก็เป็นคนฉลาดเป็นคนที่เรียกว่า มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนนะแล้วก็เป็นคนดีด้วยก็มักที่จะมีครูบาอาจารย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบเหมือนมีความรู้มีความสามารถอะนะคะมากกว่าศัตรูของคุณหลายเท่าเลยนะคะที่เขาอยู่แบบนั้นที่เขาทำแบบนั้นที่เขาไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เพราะว่าเขามีความคิดความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มันจำกัดความสามารถของเขาไว้ นะคะมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถจะเจริญเติบโต นะคะหรือว่าประสบความสำเร็จได้เท่ากันกับคุณนะนี่คือพลังงานของเพื่อนๆสังคมมองชีวิตของคุณมองพลังงานของคุณกับศัตรูของคุณเปรียบเทียบกันแล้วคุณจะมีโอกาสมากกว่าศัตรูของคุณอีกนะคะ ก็ฟังแล้วก็เป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางเนาะเป็นกำลังใจให้ นะคะไม่จมปักอยู่กับพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงใครบางคนหรือว่านะการเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคตินะคะแล้วมันทำให้เราเสียเวลาเนาะ จงนะคะไปหาโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆทำ นะคะแล้วก็สร้างความสำเร็จมากมาย ที่รอคุณอยู่ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ